รวมรถมือสอง JK ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำรถเก๋ง HONOA ACCORD นะคะ เป็นรถยนต์ปี 02 นะคะ ทุกคนสวยนะคะ สวยหรูดูดีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ HONOA ACCORD โฉมงูเห่าค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะคะ ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ ทุกคนเครื่องดีมากๆนะคะ ไม่ควันไม่ไอด้วยนะคะ ภายนอกก็สวยๆหรูๆนะคะ ทุกคนภายในก็เอี่ยมสะอาดค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะคะ ความร้อนปกติวิ่งทางไกลสบายหายห่วงนะคะสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ ด้านท้ายสวยๆเลยนะคะคนสวยมากๆนะคะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะคะ เกียร์ออโต้เข้านิ่มๆไม่มีสะดุดไม่ต้องรอนะคะ ห้องเครื่องนะคะ นี่เป็นภายในนะคะ ทุกคนคอนโซลหน้าสวยๆนะคะ เกียร์ออโต้ เบาะเป็นกำมะหยี่นะคะ ไม่มีขาดนะคะ กระจกไฟฟ้าปรับข้างก็ปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะ ไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะคะ กระจกขึ้นลงไร้ครบปกติเลยนะคะ ใช้งานได้ดีค่ะ ช่วงล่างยังดีอยู่นะคะ ยางก็ยังดีอยู่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะคะทุกคน มีแม่แรงมีล้ออะไหล่นะคะ ด้านหลังตามนี้เลยนะคะ สีตัวรถก็ยังเงางามอยู่นะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ภาษีพรบอยู่ครบนะคะ ไม่ขาดนะคะ สนใจไปดูรถได้ที่ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ราคา 78,000 บาทนะคะ HONOA ACCORD โฉมงูเห่าค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีเกียร์ออโต้นะคะ ภาษีไม่ขาดสภาพโดยรวมพร้อมใช้งานนะคะ ดูรถได้ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เบอร์ติดต่อเจ้าของอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจติดต่อโทรไปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ